สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสามสิบแปดตอนห้ายินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ในตอนนั้นดวงตาของนางยังคงมีร่องรอยของความเศร้าอยู่เสมอแต่วันนี้นางกลับดูแตกต่างออกไปฮัวยูหาวรู้สึกดีใจกับนางมากแม้ว่าหุบเขาสืบหาความรักหยินหยางจะทำให้เขาสูญเสียตงเอ๋อไปแต่ประสบการณ์ครั้งนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายไปเสียทั้งหมดอย่างน้อยศิษย์พี่หญิงใหญ่ของเขาก็ได้สูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับเป่ยเป่ยไปซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับนางนางได้สลัดภาระที่หนักที่สุดในชีวิตออกไปฮัวยูหาวเคยได้ยินมาว่าศิษย์พี่หญิงใหญ่ของเขาได้เชิญอาจารย์ผู้สอนในลานด้านในมาและตอนนี้พวกเขาก็กำลังคบหากันนอกจากนี้ศิษย์พี่หญิงใหญ่ยังกลายเป็นหนึ่งในอาจารย์ผู้สอนของลานด้านในแล้วด้วยระดับการเพาะบ่มของนางเพิ่มขึ้นอย่างมากและสถานะของนางในสำนักก็สูงขึ้นเรื่อยๆเชิญนั่งก่อนสิศิษย์พี่หญิงใหญ่ฮัวยูหาวในฐานะศิษย์ของสำนักถังย่อมต้องทำหน้าที่เจ้าภาพในการประชุมเขารีบทำท่าทางสุภาพเชิญจางเล็กชวนให้นั่งจางเล็กชวนหัวเราะข้ามาหาคุณในเมื่อเจอคุณแล้วข้าก็จะไม่ไปเด็ดขาดข้าจะบอกอะไรคุณสักหน่อยเออข้าเหรอฮัวยูหาวจ้องมองจางเล็กชวนด้วยความตกใจจางเล็กชวนว่าใช่สิจับตัวคุณได้ยากจะตายข้าจะไปหาใครได้อีกคุณเอาแต่วิ่งวุ่นอยู่ทุกวันจะให้ข้าไปเจอคุณที่ไหนได้ข้าถามหน่อยคุณจบการศึกษาจากสถาบันหรือยังฮัวยูหาวเกาหัวเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมเรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่กลับมาจากการแข่งขันครั้งใหญ่เขาก็ไม่ได้เรียนต่อในหลักสูตรของสถาบันจางเล็กชวนถอนหายใจคุณเป็นถึงคนของศาลาเทพสมุทรจะน่าอายขนาดไหนถ้าคนอื่นรู้ว่าคุณยังไม่จบการศึกษาอย่างเป็นทางการจากสถาบันด้วยความสามารถของคุณตอนนี้การจบจากลานด้านในไม่ใช่ปัญหาเลยแต่เรายังต้องการให้คุณทำเอกสารให้เรียบร้อยอยู่ดีฮัววีเฮากล่าวว่าแต่คนอื่นๆจากสำนักถังจางเล็กส่วนตอบคนอื่นๆเสร็จงานเอกสารกันหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่คุณคนเดียวคุณสามารถถือว่าจบการศึกษาได้เมื่อผ่านการประเมินของลานด้านในและจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าจบจากโรงเรียนเชิร์กฮัววีเฮาจึงพูดเอาล่ะงั้นข้าขอไปสอบเองพี่สาวใหญ่พี่คิดว่าข้าควรไปเมื่อไหร่ดีจางเล็กส่วนพูดถูกแม้ว่าเขาจะยุ่งมากแต่ก็เป็นการดีกว่าที่จะได้จบอย่างเป็นทางการจางเล็กส่วนบอกคุณเพิ่งกลับมาพักสักสองสามวันก่อนอ้อใช่ยังมีอีกเรื่องคนอื่นๆไม่ถือว่าเป็นนักเรียนลานด้านในแล้วเพราะเรียนจบแต่คุณยังไม่จบและคุณก็ยังโสดการนัดพบกันวันตาบอดของเทพสมุทรฤดูกาลหน้ากำลังจะเริ่มคุณต้องเข้าร่วมเข้าใจไหมฮัววีเฮามองด้วยความประหลาดใจศิษย์พี่หญิงใหญ่ข้าต้องไปร่วมพิธีนัดบอดลิขิตด้วยหรือจางเล็กส่วนพยักหน้าอย่างจริงจังนั่นเป็นกฎของสถาบันทุกคนในลานด้านในต้องมีส่วนร่วมคุณเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันแต่ยังไม่จบอย่างเป็นทางการจะไม่ร่วมได้อย่างไรฮัววีเฮาพูดเสียงแผ่วเรื่องนั้นพี่ก็รู้ว่าข้ามีตงเอ๋อแล้วต่อให้เธอไม่อยู่ข้าก็ไม่สามารถกลับไปร่วมพิธีนัดบอดได้อีกดวงตาของเขาหม่นแสงลงจางเล็กส่วนถอนหายใจยีฮาวข้าเข้าใจความรู้สึกของคุณและเสียใจกับคุณมากตงเอ๋อเป็นผู้หญิงที่ดีแต่กฎของสถาบันไม่อาจฝ่าฝืนได้ใช่ไหมคุณไว้หน้าข้าหน่อยนะเอาอย่างนี้คุณแค่ไปร่วมงานแล้วข้าจะบอกให้สาวๆทุกคนไม่เลือกคุณแบบนั้นคุณก็ไม่ถูกกระทบฮัววีเฮาหน้าตึงตอนนี้ข้ามีหลายสิ่งต้องทำพี่สาวใหญ่พี่ก็รู้ว่านี่เป็นช่วงเวลาวิกฤตของสำนักถังใบหน้าของจางเล็กส่วนหม่นลงทันทีคุณยังต้องการใบรับรองการสำเร็จการศึกษาอยู่ไหมฮัววีเฮาข้าบอกเลยนะถ้าคุณไม่ผ่านการประเมินจะไม่มีใครมอบใบรับรองให้คุณต่อให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของศาลาเทพสมุทรก็ตามเออศักดิ์ศรีในฐานะศิษย์พี่หญิงใหญ่ของจางเล็กส่วนแผ่กระจายออกมาฮัววีเฮาไม่กล้าต่อปากต่อคำอีกจางเล็กส่วนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเอาอย่างนี้ไหนๆคุณก็ต้องกลับมาจัดการเอกสารรับปริญญาอยู่แล้วก็ให้มาที่ลานด้านในในคืนวันที่เทพสมุทรมีวันตาบอดเข้าร่วมงานตอนกลางคืนแล้วเช้าวันถัดไปข้าจะจัดการการประเมินจบให้คุณจากนั้นจะช่วยคุณดำเนินเอกสารทั้งหมดแบบนี้คุณจะประหยัดเวลาได้มากที่สุดฮัววีเฮาไม่สามารถปฏิเสธได้อีกเขาจำต้องยอม เอาละศิษย์พี่หญิงใหญ่ข้าจะฟังพี่จางเล็กส่วนขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนเผยรอยยิ้มดีตกลงตามนี้วันเทพสมุทรจะมีในอีกห้าวันถ้าคุณไม่กล้ามาฮึสำนักถังจะไม่มีวันสงบนางหันหลังเดินจากไปทิ้งไว้เพียงคำขู่ที่ก้องในหัวเขาใบหน้าของฮัววีเฮาเต็มไปด้วยความโกรธขณะมองตามแผ่นหลังนางเขารู้ดีว่าไม่อาจทำให้พี่สาวใหญ่ขุ่นเคืองได้แต่เธอพูดถูกเขาไม่สามารถละเมิดกฎของสถาบันและการได้ใบรับรองสำเร็จการศึกษาก็สำคัญยิ่งห้าวันนับจากนี้เขาจะไปยืนในงานนั้นและจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ฮัววีเฮาเดินไปยังสำนักถังพลางครุ่นคิดเขาเริ่มวางแผนและค้นคว้าเกี่ยวกับการหลอมยาในทันทีเขารู้ว่าจำเป็นต้องมีเครื่องมือเฉพาะโดยต้องใช้เตาหลอมและความร้อนจากกองไฟที่เพียงพอการสร้างเตาหลอมยานั้นไม่ซับซ้อนนักสิ่งที่เขาต้องทำคือสร้างเครื่องมือวิญญาณที่เหมาะสมฮัววีเฮาเริ่มวาดพิมพ์เขียวของเครื่องมือวิญญาณนั้นในขณะที่ความคิดไหลเวียนถึงแม้เขาจะไม่ได้ศึกษาการหลอมเครื่องมือวิญญาณอย่างจริงจังมา สองถึงสาม ปีแต่เขายังคงเป็นวิศวกรยาระดับเจ็ดที่สามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับแปดได้ปัญหาเล็กน้อยแบบนี้ไม่อาจหยุดเขาได้เตาหลอมยาที่ดีต้องมีเงื่อนไขหลายประการ หนึ่ง ต้องแข็งแรงพอที่จะทนความร้อนสูง สอง ต้องสามารถสร้างความร้อนสูงได้ สาม ต้องควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำและสี่ต้องไม่ทำปฏิกิริยากับสมุนไพรที่จะใช้หากทำได้ครบเขาก็สามารถเริ่มหลอมยาได้ทันทีซึ่งสำหรับเขาแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยขณะที่เขาใกล้จะเขียนพิมพ์เขียวเสร็จก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านนอกใครฮัววีเฮาถามโดยไม่เงยหน้าขึ้นข้าเองเสียงตอบกลับแฝงความไม่พอใจดังลอดเข้ามาทันใดนั้นหัวใจเขาก็หดตัวเพราะเสียงนี้มาจากคนที่เขาเกรงใจที่สุดเขารีบลุกขึ้นเปิดประตูทันทีทำไมอาจารย์ชวนถึงมาที่นี่ฮัววีเฮาทักทายชวนจือเหวินด้วยรอยยิ้มเก้อเก้อชวนจือเหวินมองเขาด้วยสายตาเย็นชาเจ้ากลับมาเร็วจริงแต่กลับเอาเป่ยๆมาบังหน้าคิดว่าข้าจะปล่อยไปหรือไงบอกข้ามาเจ้าต้องใช้เวลากี่วันในการหลอมยาคำนวณให้ข้าฟังเดี๋ยวนี้ฮัวอวีเฮายิ้มพลางพูดข้าจะประเมินเวลาได้อย่างไรล่ะอาจารย์ชวนนี่เป็นครั้งแรกของข้าข้ายังต้องทำการทดลองอีกหลายอย่างคุณก็รู้ว่าทุกครั้งที่สร้างเครื่องมือวิญญาณใหม่ต้องมีการทดลองก่อนมันก็เหมือนกับการหลอมยาตอนนี้ข้าเพียงแค่วาดพิมพ์เขียวสำหรับเตาหลอมยาไม่ต้องกังวลเมื่อทำเสร็จแล้วข้าจะศึกษาการสร้างเครื่องมือวิญญาณกับคุณทันทีคุณคิดอย่างไรพิมพ์เขียวสำหรับเตาหลอมยาเอามาให้ข้าดูหน่อยชวนจือเหวินตอบทันทีที่ได้ยินคำว่าเครื่องมือวิญญาณฮัววีเฮาจึงรีบยื่นพิมพ์เขียวที่เพิ่งวาดให้ชวนจือเหวินไม่ต้องถามให้เสียเวลาเขาเข้าใจเจตนาของฮัววีเฮาดีแต่หลังจากดูพิมพ์เขียวจบสิ่งแรกที่เขาทำกลับเป็นการยกมือฟาดหัวฮัววีเฮาไปหนึ่งทีโอ้ยทำไมต้องตีข้าด้วยล่ะอาจารย์ชวนฮัววีเฮาร้องโอดครวญชวนจือเหวินตวาดไอ้บื้อข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าจะเป็นวิศวกรยาระดับเจ็ดอย่าบอกใครว่าเจ้าเป็นศิษย์ของข้าข้าทนรับความอับอายไม่ไหวหรอกดูสิ่งที่เจ้าวาดนี่สิมันจะเป็นปาฏิหาริย์ซะมากกว่าถ้าเจ้าจะสร้างยาได้สำเร็จด้วยของแบบนี้รอแค่ให้ทรัพยากรสูญเปล่าเถอะอ่ะฮัววีเฮารู้ดีว่าในเรื่องการหลอมเครื่องมือวิญญาณนั้นเขานับถือชวนจือเหวินมากที่สุดเพราะอีกฝ่ายไม่พูดพร่ำโดยไม่มีเหตุผลและยังจริงจังกับการวิจัยเป็นอย่างยิ่งเขาจึงรีบก้มหัวขอคำแนะนำอย่างนอบน้อมอาจารย์ชวนช่วยบอกข้าทีว่าพิมพ์เขียวของข้าผิดตรงไหนช่วยชี้แนะข้าหน่อยชวนจือเหวินคำรามเย็นชาตอนนี้ถึงอยากเรียนรู้แล้วหรือหลายปีมานี้เจ้าไม่เคยเต็มใจศึกษาการหลอมเครื่องมือวิญญาณจากข้าอย่างจริงจังแล้วตอนนี้เจ้ากลับมาขอความรู้เรื่องง่ายๆแบบนี้เจ้าก็ยังทำให้ยุ่งเหยิงได้ฮึมชวนจือเหวินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาอย่าคิดว่าพลังจิตของเจ้าจะทำให้เรื่องนี้สำเร็จได้ด้วยตัวเองต่อให้พลังจิตเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนถ้าไม่มีประสบการณ์เพียงพอถ้าไม่มีทฤษฎีและหลักการรองรับทุกอย่างก็ไร้ค่าให้ข้าบอกสองเหตุผลว่าทำไมเตาหลอมของเจ้าถึงใช้ไม่ได้ เขามองฮัววีเฮาอย่างคมกริบข้อแรกเตาหลอมของเจ้าจะมั่นใจได้ยังไงว่าสมุนไพรจะไม่สูญเสียคุณค่าระหว่างหลอมเจ้าไม่รู้หรือว่าสมุนไพรที่เป็นสมบัติธรรมชาติเมื่อใช้แล้วต้องให้โลหะปิดผนึกเตาหลอมเพื่อกักเก็บผลทางยาไม่ให้เล็ดรอดถ้าผลทางยาหายไปทุกสิ่งที่มีค่าก็จะสูญหมดเจ้านี่กำลังเตรียมขยะให้ทุกคนใช่หรือไม่เออฮัววีเฮาเพิ่งรู้ตัวว่าเขามองข้ามจุดสำคัญไปชวนจิ๋วเหวินพูดต่อข้อสองเมื่อพลังงานดั้งเดิมของสวรรค์และโลกถูกรวบรวมและบีบอัดในพื้นที่จำกัดจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเครื่องมือถึงขีดจำกัดของมันฮัววีเฮารู้สึกเหงื่อซึมทันทีมันก็ระเบิดน่ะสิชวนจือเหวินสยยิ้มถูกต้องและแม้แต่เจ้าก็จะโดนแรงระเบิดไปด้วยเจ้าไม่รู้หรือว่าพลังงานดั้งเดิมในสมบัติธรรมชาตินั้นรุนแรงเพียงใดเจ้าไม่เคยลองชิมด้วยซ้ำใช่ไหมถึงไม่กล้าจินตนาการคิดหรือว่าแค่มีเตาหลอมก็พอน่าขำสิ้นดีถ้าแก้ปัญหาสองข้อนี้ไม่ได้เจ้าก็แค่เสียทรัพยากรไปเปล่าๆพูดจบเขาก็โยนพิมพ์เขียวใส่หน้าฮูวีเฮาแล้วหมุนตัวเดินจากไปเฮ้อาจารย์ชวนอย่าเพิ่งไปข้าผิดไปแล้วบอกข้าหน่อยเถอะฮูวีเฮาร้องเรียกเขารู้ว่าชวนจือเหวินชี้จุดปัญหาได้แม่นยำแต่ไม่ได้บอกวิธีแก้และเขาเองก็ยังคิดไม่ออกว่าจะรับมืออย่างไรจึงรีบวิ่งไล่ตามทันทีแม้ชวนจือเหวินจะเดินจากไปแต่บนใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มประหลาดเขาคิดในใจเจ้าเด็กนี่คราวนี้เจ้าจะต้องโดนหลอกเต็มๆแน่ฮ่าฮ่าหลังจากได้ยินจากเป่ยๆว่าฮูวิเฮาต้องการใช้สมบัติล้ำค่าในการปลูกยาเขาก็เดาได้ทันทีว่าจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นกับเตาหลอมเหตุผลนั้นง่ายมากตอนที่ชวนจือเหวินอยู่ในจักรวรรดิสุริยันจันทราเขารู้จักวิศวกรยานคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ปลูกยาให้ราชวงศ์เหตุใดจักรวรรดิสุริยันจันทราจึงมีวิศวกรยานมากมายก็เพราะพวกเขาสามารถเร่งการบ่มเพาะได้ด้วยการใช้ยาจำนวนมหาศาลวิศวกรยานที่พรสวรรค์ไม่โดดเด่นก็สามารถพึ่งพายาเพื่อเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนได้ในแง่นี้จักรวรรดิสุริยันจันทราจึงเหนือกว่าจักรวรรดิอื่นๆชวนจือเหวินเองก็ไม่ได้มีพรสวรรค์เด่นด้านจิตวิญญาณยุทธเขาจึงอาศัยการใช้ยารักษาเพื่อเร่งการบ่มเพาะจนสามารถมีวงแหวนวิญญาณครบเก้าวงผ่านการใช้ยาแต่เขาก็รู้ว่ายาหลายชนิดที่อยู่ในเขี้ยวหมาป่าไม่ผ่านการปลูกฝังก่อนใช้แม้คุณภาพจะสูงสุดก็ตามและนั่นถือเป็นการสิ้นเปลืองยามากอย่างไรก็ตามเขาไม่เคยเอ่ยปากเพราะติดงานวิจัยสำคัญและไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุงยาโดยตรงแต่พอได้ยินแผนของฮูวิเฮาในครั้งนี้เขาจึงรีบมาหาทันทีเพราะเตาหลอมที่ใช้กับสมบัติล้ำค่าเช่นนั้นต้องเป็นเครื่องมือวิญญาณขั้นสูงเท่านั้นถึงจะเหมาะสมยิ่งวัตถุดิบมีคุณภาพสูงข้อกำหนดของเตาหลอมก็จะยิ่งเข้มงวดมากขึ้นเรื่องนี้เขาเคยได้ฟังจากปากของวิศวกรปรุงยาชั้นยอดแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทรามาแล้วแม้เขาจะไม่รู้ว่าสมบัติที่ฮัวหยูหาวนำกลับมาคืออะไรหรือคุณภาพสูงเพียงใดแต่จากคำอธิบายสั้นๆของเป่ยๆเขาก็เดาได้ทันทีว่าต้องใช้เตาหลอมอย่างน้อยระดับเก้าจึงจะเหมาะสมด้วยความสามารถปัจจุบันของฮัวหยูหาวการสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นต่อให้พิมพ์เขียววาดมาดีแค่ไหนรายละเอียดครบถ้วนเพียงใดมันก็ยังไร้ค่าเพราะเจ้าตัวไม่สามารถแก้ปัญหาพื้นฐานอย่างการบีบอัดพลังงานดั้งเดิมที่ปล่อยออกมาได้หากทำไม่ได้สิ่งที่รออยู่ก็มีเพียงการระเบิดเท่านั้นฮัวหยูหาวรู้ทันความคิดของชวนจือเหวินได้อย่างไรก็เพราะหลังจากถูกตักเตือนเขารีบไล่ตามทันทีในสายตาของชวนจือเหวินนี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเจ้าตามข้ามาทำไมชวนจือเหวินหยุดเดินหันมามองฮัวหยูหาวด้วยสายตาเย็นชาฮัวหยูหาวรีบกล่าวอย่างนอบน้อมอาจารย์ชวนข้าผิดไปแล้วข้าจะตั้งใจเรียนรู้การสร้างเครื่องมือวิญญาณจากท่านให้มากขึ้นเขาเป็นคนฉลาดย่อมรู้ว่าชวนจือเหวินทำแบบนี้เพื่อสั่งสอนเขาจะไม่เข้าใจเจตนาของอีกฝ่ายได้อย่างไรชวนจือเหวินตอบด้วยน้ำเสียงเหยียดหยันข้าต้องสอนเจ้าแม้เจ้าจะเพิ่งนึกอยากเรียนรู้หรือเจ้าก็ไปเป็นเจ้าแห่งวิญญาณของเจ้าเถอะจิตวิญญาณคู่อันติเมตไอไม่ใช่หรือว่าแล้วเขาก็หันหลังเดินต่อแต่ร่างของฮัวหยูหาวก็วาบขึ้นมาขวางทางทันทีเขายิ้มกว้างพลางพูดว่า อาจารย์ชวนข้ารู้ว่าข้าผิดแม้โทษจะร้ายแรงราวประหารชีวิตก็ยังควรมีเวลาสำหรับสำนึกผิดท่านควรให้โอกาสข้าได้พลิกสถานการณ์ใหม่ไม่ต้องกังวลข้าจะตั้งใจเรียนกับท่านอย่างจริงจังในอนาคตข้าจะมุ่งมั่นเต็มที่จนเป็นวิศวกรยานระดับเก้าให้ได้ข้าจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไปท่านคิดว่าอย่างไร ชวนจือหวนดูเหมือนอารมณ์ดีขึ้นเล็กน้อยเขาพ่นลมหายใจหนึ่งครั้งก่อนเอ่ยว่ามันยิ่งกว่านั้นอีกวันนี้เห็นเจ้าดูจริงใจขึ้นข้าก็จะยอมตกลงอย่างไม่เต็มใจแต่จำไว้ให้ดีข้าไม่ได้เลี้ยงเจ้าเพื่อให้เป็นแค่วิศวกรยานระดับเก้าแม้ว่าระดับเก้าจะหายากนักแต่มันก็ยังไม่ถึงที่สุดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า